สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้พบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ และการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ สามารถอธิบายขั้นตอนการจัดโต๊ะเขียนหนังสือและกระเป๋านักเรียนได้ สามารถจัดโต๊ะเขียนหนังสือและกระเป๋านักเรียนได้อย่างคล่องแคล่ว เห็นคุณค่าของการทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะเด็กๆสำรวจนะคะ สภาพโต๊ะเรียนนะคะ หรือว่าโต๊ะเขียนหนังสือของตนเองนะคะ ที่ใช้อยู่ที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรและรู้สึกอย่างไรนะคะ เด็กๆ ตอนนี้นะครูตุ๊กจะให้เด็กๆสังเกตนะคะ กระเป๋านักเรียนของตนเองนะคะว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รกไหมหรือว่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะทีนี้มีคำถามค่ะเด็กๆ กระเป๋านักเรียนหนักหรือไม่ ถ้าหนักเพราะอะไร เด็กๆจำตอนที่เปิดเทอมได้ไหมคะ กระเป๋าของนักเรียนหนักไหมเอ่ยบางคนหนัก บางคนไม่หนักใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้านักเรียนต้องการให้กระเป๋านักเรียนไม่หนัก หยิบสิ่งของใช้ได้สะดวก ควรจัดอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับเขียนหนังสือต่างๆ เช่น การบ้าน รายงาน ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ การจัดโต๊ะนะคะ เขียนหนังสือมีกระบวนการทำงานดังนี้ค่ะ มีด้วยกัน 3 ขั้นตอนนะคะเด็กๆ 1. การวางแผนนะคะ 1.1 ให้เด็กๆกำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ เช่น อยากให้มันเป็นระเบียบ อยากให้มีพื้นที่สำหรับใช้งาน สะดวกต่อการหยิบ ทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ ข้อ 2 ค่ะ กำหนดวิธีการใช้โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เราก็จะมาแยกประเภทของสิ่งที่ต้องการจัดเก็บก่อนนะคะ โดยให้วางหนังสือเรียงลำดับจากสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยใช้ที่คั่นหนังสือกั้นไว้ไม่ให้ล้มในกรณีที่นักเรียนจะต้องตั้งหนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะ ส่วนที่เป็นสมุดนะคะ ให้วางซ้อนกัน ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด หรือแม้กระทั่งสีต่างๆนะคะ ควรหาภาชนะนะคะมาใส่เพื่อจะได้หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เด็กๆปฏิบัติงานตามแผนนะคะ โดยจัดโต๊ะเขียนหนังสือตามที่วางแผนไว้ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ประเมินผลงานการทำงาน โดยตรวจสอบว่าผลงานตรงตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่นะคะนี่ หน้าตาโต๊ะที่เป็นค่อนข้างเป็นระเบียบนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การจัดกระเป๋านักเรียนนะคะก็จะมีกระบวนการทำงานดังนี้ค่ะ มีการวางแผนนะคะวางแผน 1.1 คือการกำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน โดยที่จะทำให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบ นะคะสามารถหยิบใช้และเก็บได้ง่ายป้องกันการสูญหายนะคะ กระเป๋าที่ไม่หนักเกินไปเนี่ยช่วยรักษาสุขภาพหลังและไหล่ของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนตรงนี้นะคะเด็กๆตรงนี้ดูให้ดีนะคะตรงนี้มีให้ตอบคำถามด้วยนะคะในใบงานนะคะ ข้อ1เลยดูตารางเรียนประจำวัน ข้อ2เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียนข้อ3จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบและพร้อมใช้งานโดยแยกประเภทนะคะหนังสือสมุดและอุปกรณ์การเรียน ต่อไปค่ะขั้นตอนที่4นะคะจัดเก็บหนังสือสมุดและอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าแยกเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบนะคะอันนี้คือภาพที่จะเป็นกระเป๋านะคะที่จัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะขั้นตอนที่2ก็คือ ให้เด็กๆลงมือปฏิบัติงานตามแผนก็คือจัดกระเป๋านักเรียนตามที่วางแผนไว้เลยนะคะส่วนขั้นตอนสุดท้ายการประเมินผลการทำงาน ให้ตรวจดูกระเป๋าที่นักเรียนจัดนะคะว่ามีสมุดมีหนังสือมีอุปกรณ์การเรียนนะคะมาครบหรือเปล่า แล้วก็ที่ขั้นตอนที่3นะคะ ในส่วนของการประเมินนะคะ เด็กๆสามารถหยิบใช้งานและเก็บได้ง่ายหรือไม่นะคะ ต่อไปค่ะเป็น ใบงานเด็กๆคะ เรื่องการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ และการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมโดยจัดโต๊ะนักเรียนหรือกระเป๋า นักเรียนให้เรียบร้อยตามขั้นตอน แล้วถ่ายภาพนะคะ เป็นการส่งผลงานค่ะเด็กๆคะ สรุปบทเรียนวันนี้นะคะถ้านักเรียนจัดโต๊ะเรียนหรือโต๊ะเขียนหนังสือและกระเป๋านักเรียนอย่างมีกระบวนการจะช่วยให้ ทำการใช้งานสะดวกนะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะคะวันนี้ก็มีภารกิจเพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยววันนี้นะคะภารกิจง่ายๆนะคะเด็กๆเรียงลำดับขั้นตอนนะคะการจัดโต๊ะเขียนหนังสือและการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะโดยใส่ ลำดับนะคะว่าข้อไหนนะคะอยู่อันดับที่1นะคะกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายนะคะลงไปในใบงานนะคะ และพบกับครูตุ๊กได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ